โอ้ยน้ำก่อหัวยายน้อง
เฝ้าเก็บเฝ้าเก็บ
โอ้ยเฝ้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยมาเอาน้ำ
นั่นล่ะมักหมุนป้าหลายพี่บอกว่าบ่มาบ่มาก็อยากมาหลาย
มน มนป้ามนป้าเก็บเห็ดพี่น้องอะ
ปุ่นน่ะ เฝ้าเก็บมันสิว่าทันเด้อ โอ้ยเรื่องขาวอากลากขาวจากภาคอยู่อันยายน้อง
น้ำก่อหัวพี่น้อง เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
สิเก็บเมิดบ่ละมื้อเนี่ย
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้
เอ้ยงามคักเนาะ
ยเบิ่งแน่
เว้นเฝ้าลากเอาแล้วเอาเร็วๆฝนสิตกแล้ว
พี่น้อง โอ้ยฝนกับมาฝนกับมืด
<laughs> ยุ่งยากเนาะโอ้ยเนาะ
อย่าฝ่าตกโอ้ยอย่าฝ่าตกโอ้ยยุงกัดดาก
<laughs>
<laughs> ยุงกัดดากยายน้องโอ้ย โอ้ยกัดกัด
ไอ้มันกัดเนี่ยทำบุญ
โอ้ย โอ้ย
ทำบุญทำบุญทำบุญยงทำบุญยง
เฝ้าน้ำเห็ดกับเฝ้าเฝ้าน้ำฝนกับเฝ้าเฝ้าน้ำยุงกับเฝ้าพี่น้องเอ้
เฝ้าเก็บเอาเฝ้าเก็บเอาก็เป็นจมดีแล้วแล้วแล้ว
ย โอ้ย โอ้ยคอย
อ่ะเฝ้าเฝ้าเอาดากมาอยู่นั่นแหละ
โอ้ยกงโกะกับ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องถ้าเก็บเห็ดบ่อันสุภาพ
พูดน่ะ ขาวไอ้ดอกขาวอักลากสะอ่อนเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันอัน ต้องเขา
เออเออ
จักสิเอาจุ่มใดจักสิเอาหมู่ใดแน่พี่น้องเอ้ย มาซอยแน่มาซอยยายน้องแน่
<laughs> ก็บอกว่าจะสัตว์เสียงดังคนสิมาญาติกันยังวะ
โอ้ยคนสิมาโอ้ยคนสิได้ยินยายตา
เออปื๊ดจมนั่นแม่ยายน้องยายกาขาวคักแท้
โอ้ยเอายุงกัดดัก
เออเออเอา
โอ้ย
เล่าใส่เล่าใส่รถเอายังไปเรียกเอาข้างนอก
โอ้โอ้โอ้ ปวดพ่อบักโม่บักแตงพี่น้อง
หลายคักหลายเนี่ย
สะอ่อนสะอ่อน
สิเก็บเหมือดบ่ละมือเนี่ย
โอ้โอ้
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย เอา ไปจังไดฮะ
เฝ้าเฝ้าของย้อนของมักเนาะ
ขา อัน เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ขาข่อยคือจัง
เอายับเข้าไปยับเข้าไป โอ
พี่น้อง้มาซอยยายน้องในพี่น้องเอ้ยมาหลายแท้ ได้สิเก็บแล้วเมื่อนี่คืนนี้เอาสาดเอาเสื้อมาค่ะแม่
อยู่ข้างในอีกหลายๆเฝ้าเฝ้าเฝ้า
โอ้ยโอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นเห็นเห็ดแล้วตื่นเต้น
<laughs>
โอ้
มันหายากเด้เนาะเห็ด ไก่น้อยเห็ดเอ้หยังก็เห็ดปวกไก่น้อยติ
เห็ดปัวไก่น้อยพี่น้อง
มันก็เข้าใจตั้งชื่อเนาะเห็ดปวกไก่น้อยน้อยน้อย
จักสิเอาจุ่มใดจักสิเอาหมองใดมันหลาย
อ่ะโอ้ยข้างในบุญแม่ขาวจากภาคอยู่ยายน้อง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่เข้าไปพี่น้องพี่น้อง
เออ
ซูมซูมเข้าไปเบิ่ง
พุ่นน่ะ
ป๊า
ปื๊ดว่าท่านเปียวออกพุ่น
ดปัดปัด พุ่นน่ะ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 ป๊า
ลวดมีตาเห็ดล้วนๆ
ด เบิ่งแน่พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
เออ หลายคักปื๊ดว่าก็เห็นเป็ดหลายปานนี้เจ้ายายน้อง
โอ้ ย บ่เคยบ่เคยเกิดมาในชีวิตนี่ล่ะเทื่อสอง
เอา
โอ้โอ้โอ้
เที่ยวแรกเก็บกับได้น้อยหนึ่งเนาะเที่ยวนี้หลายคัก
โอ้ยเที่ยวนี้โพดโพโพดโพ
สะอ่อน โพดโพบักโมบักแตง
โอ้ยพี่น้องพี่น้องเฮ็ดจังไดหันจังสิมนเข้าไปได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย น้ำน้ำน้ำ
อันขากับมือเรื่องโอ้นี่ก็น้ำอันกอดากกอหยัง
อันเพิ่นก็มากขึ้นนั่นเลิกๆเนาะเห็ดอันนี้เนาะ
เพิ่นมักอยู่หกหก
เออแต่ว่าก็แซ่บดิ มันก็หนีว่าพ้นสองยายนี่ดอกเซาะเซาะหาเหลือเกิน สมยายน้องขาเลาะอยู่ดอกเจ้ามักเลาะอยู่ดอก
มักเลาะเลาะหาเห็ดเลาะจะแม่นเลาะหาจนพอ
เออพ่ออีหลี โอ้ยเก็บเก็บ
พี่น้องเบิ่งแน่
เร็วๆเต็มถังแล้ว
เนาะค่ะเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอามาเบิ่งดูมางามแท้ปื๊
อันดำๆนี่คือใบไม้เดี๋ยวให้จังไปเลือกเอาค่ะพี่น้องเบิ่งแน่
ดอกงามตัวละ
มันเลือกอยู่นี่บ่ได้แล้วเพราะว่ายุ่งกัด
เอาอีกเอาอีก เอาเต็มถังกับพอแล้ว
เออเออ
มันเก็บบ่เหมือนดอกมือเนี่ยมันหลายโพด
เก็บบ่เหมิดเก็บบ่เหมิด คุณน่ะเขาไปข้างในมาสิเข้าได้มันเก็บบ่เหมิดอยู่แล้ว
พุ่นน่ะขาวอักลากนั่นเฮ็ดตีพุ่นน่ะ
แม่นเหมิดเด้อพุ่นน่ะพุ่นพุ่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งยายตาซูมเบิ่งปื๊ด
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งแน่
พุ่นกับว่าหน่อย
พุ่นน่ะ โอ้ย
พุ่นขาวอักลากอยู่
เนี่ย นี่ก็กอหัวกอผม เบิ่งบ่ได้ละมื้อนี้
เราจะได้เห็ดซามัน
ได้เห็ด อื่นบ่ สร้างหัวมัน
ส่วนอันสิไปเก็บแล้วมันสิว่าขามติบอันนี้เฮา ไปเลือกขาซอยกันเนาะ
คืนนี้สิได้นอนบ่นี่
หมกใส่ไข่บ่เฮา
หมกใส่ไข่ก็แซ่บเด้
ซุปมักซุปใส่เห็ดเอ้ยซุปลวกลวกกินกับผักเนาะ
เอา
ผักจะอมผักหยังไปเฮาพอไป
อย่าโมอย่าโมไปฟังนั่นไปฟัง
ยังเป็นยาตาไปเก็บสะก่อนสันเนาะ
ให้ยายตา
เดี๋ยวเรื่องเบิ่งใกล้ๆเบิ่ง ปาดพอแล้วล่ะได้หลายคักปาดอีพ่ออีแม่เอายาน้องเบิ่งหน้าเจ้าเป็นไหนเก็บมา
โอ้ยหน้ายายน้องเบิ่งแน่ค่ะหน้าคนเก็บเห็ดหมดยุ่งกับกัดดาก
โอ้โอ้เอาแค่นี้ล่ะไปเก็บเห็ดก่อนฝนลิ้นแล้วฝนลิ้นแล้ว
จ้าจ้า